โอ้โห หนุ่มสระแก้วนะคะ จะไปเที่ยวที่ศรีสะเกษค่ะ ไปกับเมียเนาะ จากนั้นค่ะ ระหว่างทางแวะปั๊มน้ำมันนะคะ ผลปรากฏว่าก็เข้าไปซื้ออะไรกินหน่อย ที่ร้านสะดวกซื้อ ไอ้จังหวะที่จ่ายตังค์เขาอะเฮ้ยกำไรทองหนัก ห้า บาทมันหายไป ตกใจเลยนะคะ ผลปรากฏว่ากำไรหายค่ะ แล้วรู้อย่างนี้นะ วันนี้มาเรียกร้องขอความเป็นธรรมเพราะอะไร มีคนเก็บกำไรเขาได้ แต่ไม่ส่งคืนเขา
อ้าว
กำไรทองนะคะ ห้า บาทอะ
วันนี้เป็นข่าวคืนเถอะ
อุ๊ยมันหนัก
เออหายไปเมื่อไหร่เมื่อวันที่ แปด ธันวาคมนะคะเนี่ยคุณพี่วินิตคล้องจันดาอายุ สามสิบเจ็ด ปี นี่มาไล่เช็คภาพจากกล้องวงจรปิดเลย ที่ปั๊มนี้ก็น่ารักนะ ให้ความร่วมมือ ปั๊มเนี่ยอยู่แถวนางรองที่บุรีรัมย์ค่ะนี่แล้วก็มีการเอารูปถ่ายมาด้วยนะ เป็นภาพถ่ายกำไรทองแบบนี้โอ้โห
โอ้ ใหญ่นะ
ห้าบาท
ยายก็ถูกมองมันหนักนะกำไร
หนักด้วย
โอ้
ห้าบาทอ่ะ
พอมันหล่นหายไปในตกใจเลยนะคะเขาบอกเส้นนี้มันเป็นของผม
ดูแหวนสิดูแหวน
โอ้โหพี่
อือหือ
ใส่มาเต็มเลยอ่ะ เนี่ยถามอ่ะพี่วินิตใจเย็นก่อนก่อนจะหากำไรเล่าให้ฟังก่อนวันนั้นเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกเขามาจากสระแก้วมากับเมียแล้วก็ตีสองอ่ะอย่างที่บอกอ่ะแวะปั๊มน้ำมันไปซื้อของล้วงกระเป๋ากางเกงจะจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ถึงได้รู้ว่าเอ้ากำไรทองมันหายไป
มันหลุดจากข้อมือได้ยังไงคะ
นั่นน่ะสิตะขอมันเป็นแบบไหนถ้าใหญ่ขนาดนี้ตะขอมันน่าจะเกี่ยวเหมือนกับสร้อยคอทองนะที่แบบมันจะต้องบิดน่ะไม่รู้ถอดถอดใส่ๆแล้วทำให้ตะขอมันหลวมหรือเปล่า
เออ
แต่ว่ามันหนักกว่านาฬิกาอีกนะไอ้เส้นเมื่อกี้
ใช่
โอ้ไม่รู้ตัวเลย
เนี่ยเขาบอกเขาตกใจตกใจมากเลยแล้วก็ไม่รู้ว่ามันหล่นหายไปตอนไหนหาในร้านสะดวกซื้อไม่เจอเดินวนอยู่นั่นแหละเนี่ยก็เลยมาหาที่หน้าห้องน้ำก็ไม่เจอไปเดินตรงทางเดินก็ไม่เจอเขาก็เลยไปแจ้งความค่ะไปไล่เช็คภาพจากกล้องวงจรปิดเขาบอกไปเจอผู้ชายตัวสูงสูงใหญ่ๆผิวดำแดงก้มเก็บกำไรทองเขาหล่นอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
เออ
หรอ
จากนั้นเก็บเสร็จปุ๊บเอาขึ้นรถไปเขาก็เลยบอกว่าฝากหน่อยละกันเนี่ยเขาหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะเนี่ยเส้นแบบใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัวล็อกก็ดูดีนะแน่นหนาดี
เอ อเนี่ยเขาบอกกว่าจะรวบรวมได้ห้าบาทเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลยจริงๆอ่ะลองฟังดูค่ะ
เออเขาเขาก็ก้มเก็บใส่กระเป๋าไปเลยใช่ไหม
รูปร่าง ยังไม่ใส่กระเป๋า ก้มเก็บแล้วแล้วเดิน เดินถือคือเห็นเลยในกล้องคือเห็นเลยเดินถือ
ครับ
เดินถือสักพักหนึ่ง เอาใส่กระเป๋าก่อนที่จะไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ผมอยากจะฝากว่าพี่เอามาคืนผมเถอะกว่าผมจะได้ขนาดนี้ผมไม่ได้ซื้อทีเดียวผมก็เพิ่มทีละนิดเริ่มจากห้าสิบตังค์เริ่มจากบาทสองบาทสามบาทไปห้าบาทเนี้ยผมไม่ได้หามาง่ายๆ
ครับ
เอามาคืนผมเถอะและอีกอย่างหนึ่ง พี่มีสิทธิ์เกมเพราะมันมีกล้องพี่ในเซเว่นมันมีกล้องทุกจุดครับ
ครับ
มันไม่คุ้มอ่ะพี่พี่เอาไปผมบอกเลย
อืม
เออเขาบอกเขาไม่เอาเรื่องนะคนที่เก็บไปเนี่ยตัวสูงสูงผิวดำแดงเนี่ยเป็นผู้ชายเอามาคืนเขานะ
ครับ
นี่ค่ะเดี๋ยวยังไงก็ตามแต่สภ.นางรองนะคะจะตามตัวค่ะจากเบาะแสก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
อืม
เห็นแล้วหวาดเสียวเนอะใส่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เนาะ
ค่ะใหญ่ด้วยล่อตาล่อใจมากแต่อันนี้หล่นเอง
เออใหญ่มากเลยอ่ะ เออหล่นเองไม่รู้ตะขอล็อกไม่แน่นหรือยังไง
เออ อืม
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง